สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The e d g a กับคุณลุงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Expedition Antarctica ก็คือ map ที่เราจะต้องทำการนะครับ ปีนภูเขาน้ำแข็งนะครับ ไปถึงทวีปแอนตาร์กติกาให้ได้นะครับเอาใจช่วยกันเราต้องเลือกประเทศก่อนนะว่าเราอยู่ประเทศไหนเราต้องเป็นไทยแลนด์ไทยแลนด์หาไทยแลนด์อยู่ไหนไหนธงประเทศไทยนี่ประเทศไทยเราจะต้องเป็นคนไทยคนแรกโหกดเข้ามา <laughs> ไอหมอนี่ <laughs> แต่งตัว โอ้โห เราจะต้องนี่เอาลูกศรนะครับ ชี้ให้เราเข้ามาในนี้เฮ้ย ด้านขวาเฮ้ย มันเป็นอุปกรณ์ที่สู้กับภัยหนาว ใส่หมวก ใส่เสื้อ กระเป๋า เฮ้ย รองเท้า extra stamina เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อันนี้มัน Robux อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ย ที่เหลือมัน อันนี้หมดเลยผู้ flare เฮ้ย flare ไปทำอะไร โอเค เราพร้อมจะเดินทางแล้ว Energy Bar เอาได้แค่นี้นะ หมดแล้วนะ Sleeping Quarter <laughs> ยังไงต่อไปทางไหน เดินมาข้างนอก เอ้ย ก็ไปทางนี้กัน อ๋อ ระวังเพนกวิน <laughs> South Pole เอ้ย นี่เราจะไปขั้วโลกใต้เหรอ ระยะทางอีก 1,934 กิโลเมตร โอ้โห เดี๋ยวนะ อุ้ย กระโดดผ่าน เรียกว่าอะไรเนี่ย <laughs> น้ำแข็งลอยน้ำอุ้ย ไปแล้วครับโหลองเดินผ่านแท่งนี้ อุ้ยมันหนาวเหลือเกิน เฮ้ย ด้านขวานี้มีหลอด มีหัวใจ 100% มีน้ำ 78% มี Energy 97% นะ โอ้โหเฮ้ย อ๋อ นี่ไง เรามีน้ำ เรามีอะไร แต่ว่าเรายังไม่ต้องกินนะ คือมันยังเยอะอยู่เหรอ เราต้องเดินตามนี่แท่งสีแดงๆไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย เกมมันน่ารักมากเลยอะเดินตามไปโหดูแผนที่ นี่เราไม่ต้องดูครับ เดินไปตามทาง เดี๋ยวก็ถึงเองแหละ โอ้ย ตรงนี้มันไปไม่ได้ ต้องโดดข้ามมาดี โดด ดึง ดึง ไปได้แล้วครับครับผ่านถ้ำหิมะ วีน่ารักอ่ะ ชอบมากเลยเกมนี้ Royal Ascent One Expedition หนูเราไปไม่ได้มันล็อกกันดีเราต้องไปทางธรรมดานะทางนี้นะเฮ้ย น้ำตก น้ำเราเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะ Energy อันนี้กับหัวใจนี่ยังไม่ลดลงนะ สะพานขาดด้วยดิ ฮึบอ้าอุ้ยเกาะได้ ฮึบ โอเค ผ่านแล้วครับเฮ้ย จะไปยังไงอะโดดเฮ้ย เกาะได้เฮ้ย ถ้าลงไปน่าจะเจ็บอะ Ice Ladder เฮ้ย น้ำแข็งมันลื่น อ๋อ สะพานมันมีน้ำแข็งมันลื่นเอ้ย พายุหิมะ มองทางไม่ค่อยเห็นเลย เราทำการใช้ อันนี้ light อันนี้แฟลชอันนี้คืออะไรเอ่ย มันสามารถเปิดไฟได้ปะโอ้ยเราต้องใส่แว่นแล้ว อ๋อใส่แว่นอย่างนี้เหรอ มันจะทำให้เรามองเห็นขึ้นปะเฮ้ย เราต้องเดินทางต่อแล้วครับอุ้ยน้ำเรา 64% เฮ้ยไม่มีเพื่อนมาเลยอ่ะฮัลโหล someone เรามาถูกทางเรามาถูกทางครับ เฮ้ยหนาวอากาศมันหนาวเหลือเกินเฮ้ย <laughs> เกือบตกปีนบันไดขึ้นไป บับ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  เอา วิลงมาเจ็บหูดูดิเลือดเหลือ67เลยได้รับบาดเจ็บนิดนึงโอ้โหทางเล็กไปเปล่า จะตกกระตก โอเคโหถ้าลงไปนี่น่าจะดังแอกตรงนู้นแบบ advance นะน่าจะเป็นทางลัดหรือไปทางไหนก็ไม่รู้นะไม่เป็นไรครับไปครับเฮ้ยเรามีเพื่อนอยู่ข้างหน้า โดดเอ้ย โอ้ตกอ่ะ ขึ้นได้ปะเอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้อยู่ เฮ้ยเกือบดึง ดึง เดินชิดๆเดินชิดๆเอ้ยเอาวะ โอ้โห แผ่นไม้แตก <laughs> เมื่อกี้แบบมีใครล่วงดังแอก <laughs> ไป โอ้โหโดดไงวะเนี่ย ฮึบโอเค โอ้โห ไปยังไงอ่ะโอ้ยฮึบโอเค ไป ฮึบ โดดแผ่นนี้ ฮึบโอเค เฮ้ยเราถึงแคมป์ที่1แล้วเย้ checkpoint เฮ้ยตรงนี้กรอกน้ำได้เอาเรากินน้ำเลยดีกว่า100แล้วเราก็อันนี้คือเติมน้ำแล้วปะเฮ้ยเลือดเราลดอะเราจะฮิวไงอะเราเข้าไปนอนพักแล้วเราเอาเลือดได้ไหม sleep 90อ๋อนี่ไง energy มันขึ้น เฮ้ยเรานอนพักแป๊บนึงนะให้ energy มา100ก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วเราค่อยออกเดินทางต่อนะโอเค energy เรา100แล้วนะเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางได้อุ้ยโอ้โหแต่นี่มันตอนกลางคืนแล้วว่าเรานอนปุ๊บตื่นมากลางคืนเลยเหรอเราจะออกเดินทางไหมแต่ว่าเราสามารถ นี่เราเปิดไฟฉายได้นะต้องเตรียมตัวให้พร้อม เอ้ยโอ้โหตอนกลางคืนอุณหภูมิลบ79องศาหูระวังลมแรงนะ เฮ้ยลมมันมา จากขวา ไปซ้ายโอ้ยอุ้ยตกเลย ลมมันแรง <laughs> ลมมันแรง เฮ้ย ดึง ดึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงอ๋อเราต้องโดด เราต้องแบบรอให้มันไปด้านขวาหน่อยหน่อยอุ้ยลมแรงเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว ไหลตกลงไปเลยไหมเนี่ย เรามาด้านนี้ก่อน แล้วก็โดดโอเค ชึบฮึบเอ้ยไปได้แล้ว เดินชิดๆเดินชิดๆมีลมแรงด้วยดิโอ้ย เดินตอนกลางคืนมันน่ากลัวฮึบฮึบฮึบเอ้ยได้แล้ว Icy Ladder โอ้โห ลื่นอีกแล้วลื่นอีกแล้ว เฮ้ยเราเสียเลือดอีกแล้วว่ะ ตายไปเนี่ย ต้องโดดต้องโดดต้องโดดโอ้โห สะพานน้ำแข็ง ฮึบโอเค ฮึบ โอ้ตก เอาแล้วขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นทางนี้ได้ <laughs> เฮ้ยเราเหลือเลือด 50% แล้วอะจะตายไหมเนี่ยแต่ว่ามันมีเลือดอยู่3หลอดนะ ผ่านแล้ว นอนหลับเลือดก็ไม่เพิ่มด้วยนะได้แต่ energy ตึบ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 โอ้โห โคตรน่ากลัว ไปยังไงเนี่ยจึง ดึบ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  ดึบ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  เฮ้ย ดึบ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  ผ่านแล้วครับโอ้โหเลี้ยวซ้าย safe เลี้ยวขวาอันตราย เอาไง เลี้ยวขวาดิ เฮ้ย ตายเลย โอ้ยมาเกิด checkpoint เลยเอ้ยเอาชุดอ่ะชุดเราโอ้ โคตรซนเลยแล้วเมื่อกี้เลี้ยวขวาคือไปไม่ได้เหรอมันบังคับปะเฮ้ยเราเหลือเลือด2หลอดแล้วโอ้โหเกิดโคตรไกลเลย ไม่น่าสนเลย ผมอยากรู้วิธีหนึ่งอะคือแบบคือมันตายเลยเหรอแบบแล้วมันไปไม่ได้แล้ววะ เฮ้ยยังได้อุ้ยโหจะตกมาเจ็บอยู่เนี่ยเอาเดี๋ยวนะแล้วก็ปีนขึ้นมาตรงนี้เหรอ เอาคือเราต้องลงมาข้างล่างแล้วไงต่อแล้วผมจะพลิกตัวไปด้านนู้นทำยังไงอะเอ้ามันไม่ได้เหรอเอ้าสรุปคือเราเสียเลือดฟรีเหรอโดดไปยังไงวะนะอ่ะเราไปทางนี้แล้วกันนะอย่าไปแหวกแนวเลย <laughs> อย่าไปแหวกแนวเลยอุ้ยตอนนี้มันเช้าแล้วไปครับโอ้โห บันได โยงโคตรยากหุยมีศพ มีศพ มีศพ ไปครับ โอ้ยตรงนี้มองอะไรไม่เห็นเลยมองอะไรไม่เห็นเลยหุยหลุมอย่างเยอะ มองอะไรไม่เห็นเลยซับวัลปึ๊บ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  เฮ้ย มองไม่เห็นอะไรแล้วว่า โอ้ยเสาอยู่นู่นโอ้ยเราต้องมองดีๆนะเย้ถึง checkpoint อีกแล้วเปล่าใช่ปะ อุ้ยตรงนี้ต้องขับ snowmobile อะดิ spawn snowmobile ตรงนี้คือแบบว่าเข้าไป มีอะไรให้กินปะ sleep ได้เฮ้ยเติมน้ำได้ เราซัดน้ำก่อน บึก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  บึกบึกบึกโอเค เราหยิบ Energy Bar เอ้ยตรงนี้มี Energy Bar แล้วจริงๆมันนอนได้นะแต่ว่า Energy เราเหลือตั้ง90ไม่เป็นไร ไป Snowmobile เฮ้ยโคตรเท่เลยเฮ้ยตรงนี้ต้องระวังครับ Warning Heavier อะไร area diving slowly ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยโอเค ไปครับวิตกไปคือแตกเลยปะถอยได้ปะเอ้ยมันถอยหลังได้ เฮ้ย <laughs> เรียบร้อย Had roll over do you want to reset back to snowmobile spawn yet โอ้โหเราแตกเฮ้ยแต่ว่า หัวใจเราไม่ลดนะเฮ้ยหนทางสู่แอนตาร์กติกามันยากเหลือเกินเฮ้ยระวังเพนกวิน มีเพนกวินด้วย <laughs> เพนกวินกระโดดน่ารักจัดเลย อย่าไปชนอย่าไปชนอย่าไปชนเพนกวินไปครับไปเรื่อยๆโอเคเราต้องจอดแล้วครับแล้วก็ต้องเดินต่อนะเฮ้ย มีแมวน้ำด้วยฮะ คือเราต้องลงไปนี้หรอเฮ้ยปีนเขาที่ไหนเขาให้ดำน้ำกัน <laughs> บ้าไปแล้ว <laughs> แข็งตายห่าเลยไม่ให้มาดำน้ำเนี่ย โอ้ยบุบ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 อุ้ยโหตรงนี้มันมีแถบแบบออกซิเจนด้วยนะคือถ้าลดมันลดลงเรื่อยๆนะ ถ้าหมดเราก็คงขาดอากาศหายใจตาย ไปครับเฮ้ยนี่มันดำมาใต้แผ่นน้ำแข็งนะเนี่ยหูยไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยแมวน้ำ <laughs> ไม่มีเวลาแล้ว หูยมีปลา มีแมวน้ำหูยอึดอัดจัดเลยเมื่อไหร่จะถึงอ่ะเฮ้ย ออกซิเจนเหลือ6อันแล้วถึงหรือยังอุ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอไม่มีที่หายใจเลยอ่ะอุ้ยเหลือ4อันแล้ว4อันแล้ว เอ้ยถึงแล้วเย้ เฮ้ยหนาวหนาว <laughs> เฮ้ยเครื่องบินบินผ่านเฮ้ยตรงนี้เฮ้ย checkpoint เปล่าโอเค checkpoint